สบายดีเด้อพี่น้องทุกคนทั้งลาวทั้งไทยและก็ทั้งอยู่ต่างประเทศนำมามื้อนี้เฮาพากันมาเฮ็ด Larb pa เหนียวแบบลาวกินแซ่บๆเนาะอันนี้คือข่อยลาบแบบไทยสะหวันนะเขต <laughs> วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆอยู่ต่างประเทศก็สามารถเฮ็ด Larb pa เหนียวกินได้เฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยหนึ่งก็คือข่อยต้มน้ำปลาแดกอันน่ะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิหรือว่าหนึ่งถ้วยน้อยน้ำปลาแดกให้มันเข้มข้นเด้อต้มให้มันหอมหน่อยหนึ่งก่อนแล้วก็ถอกน้ำลงไปใส่น้ำมาประมาณครึ่งลิตรหรือว่าหกร้อยมิลลิก็ได้แล้วแต่ว่าเนื้อปลาแล้วก็ถิ่มข่าลงไปใส่ต้มให้มันจนออกกลิ่นหอมข่าต้มบ่ได้โดนออกประมาณห้าถึงหกนาทีแหละแล้วก็เอาไปพักปะไว้เนาะปงหม้อลงแล้วก็พักปะไว้ให้มันเย็นคักๆก่อนเราจะไปคนใส่ปลาแล้วเราก็ค่อยมาพักอันน่ะข่าข่านี่ประมาณหนึ่งบ่วงตักกินก็ได้หรือว่ากะใส่เลยโลดข่าผักมุนๆใส่มันแก้คาวให้มันหอมแล้วก็ซอยอันน่ะหอมหอมอันน่ะหอมที่ว่ามีหอมหอมบัวแล้วก็ผักหอมป้อมผักหอมเปรย์แล้วก็หัวหอมแดงถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อหอมแดงพยายามซอยแบบว่าตอนน้อยๆบางๆเนี่ยเด้ออันนี้คือส่วนเตรียมเครื่องไว้แล้วเนาะแล้วเราก็เฮาก็มาขูดเอาตอนปลาเอาแต่ว่าตอนมันเนี่ยนะอันน่ะซีนมันน่ะซีนที่บ่มีเอ็นปลามันก็มีเอ็นเพราะว่าเวลาเฮาไปเฮ็ดลาบนะคันเฮาขูดเอ็นบ่ออกนะมันจะเป็นแบบเป็นใยสีขาวแบบซี้นะเห็นบ่เฮาต้องขูดถิ่มเด้ออยู่ต่างประเทศนี่คือข่อยใช้ปลาคอดปลาทะเลแต่ว่ามันเนื้อเหนียวคักหอมเด้คันอยู่บ้านเฮาก็เป็นปลาตองเนาะเพราะว่าปลาตองมันเนื้อเหนียวแต่ที่จริงอะนะการเฮ็ดลาบถ้าอยากให้มันเหนียวก็คือปลาชนิดใดก็ได้ถ้าว่าซี้นมันเหนียวมันเฮ็ดลาบได้เบิดเฮ็ดเอากุ้งเฮ็ดลาบก็ได้ <laughs> ผักบัดนี้ค่ะผักจนแบบว่ามันอันน่ะมุ่นละเอียดถ้าผู้ใดมีเครื่องปั่นบ่เป็นการเสียเวลาเอาปั่นไปเลยโลดบ่ต้องผักแต่ว่าอันนี้คือข่อยผักให้มันได้อารมณ์ original แล้วแล้วก็เอามาตำอีกเทื่อหนึ่งในการที่ว่าตำปลาหั้นนะให้มันให้รู้สึกว่าเวลาเราตำไปแล้วแหละเอ่อน่ะสากมันยกบ่อยากขึ้นเว้าง่ายๆกับปลามันเหนียวหั้นนะจนแบบรู้สึกว่าสากยกบ่ขึ้นจึงใช้ได้แล้วอันนี้คือแบบว่าแม่เพิ่นพาเฮ็ดกินเนาะเพิ่นก็มีแต่แบบซี้เราสิตำตำจนเนื้อปลาเนี่ยมันเหนียวแล้วแล้วก็เอาน้ำปลาแดกที่เราต้มหั้นนะปะไว้ให้มันเย็นแล้วเราก็มาค่อยเอาใส่เทื่อละบ่วงสองบ่วงแล้วก็คนเอาสากน่ะคน คนไป เฮาบ่ต้องใส่บาดเดียวได้ เพราะว่าอันน่ะใส่เทื่อละหน่อยก่อน เพราะว่าปลาบางปลาบางแบบว่าเว้าง่ายๆคือปลาทะเลของข่อยนี่น้ำเอ่อแบบว่าใส่น้ำหลายก็แฮ่งแฮ่งซี้นฟูขึ้น แต่ว่าปลาบางยี่ห้อหรือว่าปลา <laughs> ปลาบางยี่ห้อปลาบางประเภทอันมันเหนียวอยู่แต่ว่ามันบ่ต้องการน้ำเฮาต้องใส่น้ำเทื่อละหน่อยก่อนเพื่อว่าบ่ให้มันแหลวหลายแล้วก็อันน่ะมันมันแข็งนี่บ่เป็นหยังเฮาต้องใส่น้ำตลอดแต่ว่าคันมันแหลวหลายมันก็สิบ่แซ่บพยายามแบบว่าพอดีหั้นแหละนี่บ่มันจะเป็นแบบสิถ้าว่าผู้ใดอยู่สวีเดนนะซื้อปลาตัวนี้ค่ะอยู่ในตลาดอีก้าเด้ออยู่อันอยู่ในห้างอีก้านะมีขายหลังจากมันเหนียวที่ว่าต้องการแล้วแล้วก็ใส่ข้าวคั่วใส่อันน่ะเกลือแล้วก็แป้งนัวอันนี้คือหมักเผ็ดป่นการเฮ็ด Larb pa นะเพราะว่าปลามันก็นัวแล้วเนาะบ่จำเป็นต้องใส่เครื่องปรุงหลายแต่ว่าเน้นนำแบบว่าบ่ให้มันคาวให้มันหอมพวกอันน่ะเครื่องสมุนไพรอันน่ะข่าและก็ผักผักหอมผักเสริมอิหยังหั้นนะแล้วเราก็ใส่เครื่องลงไปเบิดแล้วเราได้นี่ Larb pa ง่ายๆอันนี้คือแบบว่าสูตรที่ว่าทางเรือนข่อยกินทางแม่สอนเพราะแม่เพิ่นเป็นคนไทใต้ <laughs> แถวพู้นแหละแถวใต้แถวอั่นทางปากเซสาละวันพู้นแหละเราเราอั่นการการที่เฮ็ด Larb pa น่ะถือว่าเราเฮ็ดแซ่บ <laughs> เห็นบ่มันจะเหนียวคักกินได้เลยนี่กินดิบได้เลยแต่ว่าข่อยบ่กินดิบเพราะว่าทางทางลาวนะถ้าว่าเป็นปลาสดปลาใหม่อันน่ะปลาขึ้นมาแต่คลองน่ะเพิ่นจะเฮ็ดลาบและเหนียวแล้วเพิ่นก็จะกินเลยกับข้าวเหนียวมีพวกผักกะเดาพวกผักต่างๆแต่ว่าข่อยบ่ข่อยบ่กินดิบเนาะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็มันเป็นปลาที่ว่าแช่แข็งปลาทะเลหั้นนะข่อยจะคั่วเอา <laughs> คั่วก็ใส่น้ำมันใส่หน่อยหนึ่งแล้วก็เอาเอา Larb pa ลงไปบ่ฟ้าวคนเด้อมันสิเละหรือว่าผู้ใดสิคนให้มันเป็นเละก็ได้เป็นตอนก็ได้นะแต่ว่าขอให้มันสุกด้านหนึ่งก่อนจึงปิ้นให้มันยังเป็นตอนแบบนี้นะสุกแล้วแล้วก็อันนั้นปรุงหม้อเลยแล้วก็กินนี่แหละการเฮ็ดลาบมันง่ายที่สุดอย่าลืมเด้อถ้าผู้ใดอยากได้ปลาแบบซี่ที่ว่าอันนั้นซี้นเหนียวคักซื้ออยู่ตามห้างอีก้าถ้าอยู่สวีเดนอันน่ะบ่แน่ใจว่าลิตมีหรือบ่แต่อีก้ากับดิเลนนี่มีอยู่อยู่อยู่เยอรมนีก็มีเพราะอยู่ในซื้อในตลาดดิเลนก็มีลองให้เด้อง่ายๆสูตรลาบปลาเหนียวทางสะหวันนะเขต <laughs> บ๊ายบาย